ต่อไปนะน้องเราจะมาโฟกัสในระบบเลือดของมนุษย์นะโดยของมนุษย์เนี่ยมันจะประกอบด้วยหนึ่ง หัวใจ สองเส้นเลือดแล้วก็สุดท้ายก็คือเลือดแน่นอนเป็นระบบเลือดปิดนะน้อง อ่าทีนี้เรามาดูกันโดยหัวข้อแรกก็คือหัวใจนะน้อง อันนี้คือหัวใจของมนุษย์นะน้อง รู้ใช่ไหมอันนี้คือหัวใจบนขวาหรือ right atrium ลงมา right ventricle แล้วก็อันนี้ left atrium แล้วก็ left ventricle จะไม่เขียนไว้ให้แล้วนะน้อง ต่อไปเดี๋ยวพี่ขอข้ามหน้านี้ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่จะน้องจะเห็นว่ามันจะมีสเปซว่างอยู่ เดี๋ยวพี่จะเขียนการไหลเวียนโลหิตของมนุษย์ให้นะอันนี้จะละเอียดค่อนข้างละเอียดนะน้อง น้องต้องตั้งใจจดนะ โดยก่อนอื่นมันต้องเริ่มที่พี่ก่อนใช้สีม่วงนะ เริ่มขึ้นที่หัวใจนะน้อง อ่าวัดหัวใจ อันนี้น้องอย่าเพิ่งจดตามพี่พี่นะเพราะมันจะค่อนข้างงงงปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็คือ right atrium ลืม right ventricle left atrium left ventricle ทีนี้เราจะมาดูเส้นเลือดกันนะน้องก่อนอื่นเลย ก็คือ สมมติจากร่างกายน้องมันก็จะส่งเส้นเลือดดำออกมา คือน้องนึกภาพออกไหมว่าร่างกายคนเราอ่ะมันจะมีแบบ ถ้าเราแบ่งตามหัวใจอะน้องก็คือมีเหนือหัวใจกับล่างหัวใจ โดย เลือดจากเหนือหัวใจอะน้องมันก็จะไหลมา ไหลมาเข้าที่ห้อง right atrium นะเลือดจากเหนือหัวใจเส้นเลือดนี้เขาเรียกว่า Superior vena cava คือเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดเสียจากหัวกับแขนมาให้มายังหัวใจน้องซึ่งแน่นอนมันก็มีจากข้างล่างก็คือ เส้นนี้ เราเรียกมันว่า inferior vena cava เดี๋ยวพี่เขียนให้น้องใหม่ดีกว่ามันดูยาก อ่า inferior vena cava นะ พวกนี้ก็จะสะสมเลือดดำจากร่างกายมายังห้อง right atrium ต่อไป เลือดเลือดจากตรง นี้นะ ก็จะไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามา ไหลเข้ามาปึ๊บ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  ยังห้อง right atrium จากนั้นมันก็จะไหล ผ่าน ลิ้นกั้นหัวใจ ตรงนี้มันจะมีลิ้นกั้นหัวใจอยู่แล้วน้องเพื่อป้องกันไม่ให้ เลือดไหลย้อนกลับนะ เรียกว่า ตรงนี้พี่ขอเขียนตรงนี้นะ เลขหนึ่งก็คือ เรียกว่า tricuspid valve tricuspid valve นะน้อง อ่า พอผ่านนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะลงสู่ right ventricle แล้วจาก right ventricle เนี่ยมันก็สูบฉีด มันก็สูบฉีดเลือดออก โดยเส้นเลือดที่สูบถูกสูบฉีดอันเนี้ย เส้นนี้ที่ส่งเลือดจากห้องหัวใจห้องล่างขวาหรือ right ventricle เนี่ยไปยังปอดเนี่ย พี่จะเรียกมันว่า pulmonary artery นะ อ่า pulmonary artery นะน้อง A R T E R Y นะ อ่ามันส่งเลือดไปยังปอด ปอด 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 ปึ๊บ ปอดก็จะทำการฟอกเลือด โดย ใช้ถุงลมนะน้อง น้องก็ได้เรียนในเรื่องระบบหายใจนะ อ่า ปอดก็จะสูบสูบส่งเลือดกลับมายังหัวใจห้องนี้หรือ left atrium ส่งเลือดมา เลือดนี้ก็จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงนะ ส่งมาปึ๊บ หัวใจนี้เราจะเรียกมันว่า pulmonary vein คือน้องสงสัยไหม คือปกติแล้วอ่ะเส้นเลือด artery น้องจะหมายถึงเส้นเลือดแดงนะ ก็ปกติ artery อ่ะน้องก็จะคิดว่าแบบมันคือเส้นเลือดแดงใช่ไหมก็มีออกซิเจนเยอะแต่อันเนี้ยกลับมีออกซิเจนต่ำส่วน vein ก็คิดว่าเป็นแบบเส้นเลือดดำก็มีออกซิเจนสูง แต่อันนี้ก็มีเอ้ยก็มีออกซิเจนต่ำพี่ขอโทษ แต่อันนี้มีออกซิเจนสูงใช่ป่ะ ก็คือ artery น่ะความหมายตรงตัวของมันก็คือ หมายถึงเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจ นี่ไงออกจากหัวใจ ส่วน vein หมายถึงเส้นเลือดที่ถูกส่งเข้ามาหัวใจ นี่ไงส่งเข้ามาหัวใจ แล้วเนี่ยมันเลยเกิดความสับสนนิดนึงนะ ทีนี้ อ่า ทีนี้นะครับ เลือดก็จะเข้ามายังห้อง left atrium เข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ก็ต้องแน่นอนต้องมีลิ้นเหมือนกัน ลิ้นตรงนี้ คือมันจะต่างจากตรงนี้นิดนะ คือมันจะมีเพียงสองลิ้นตรงนี้มีสามลิ้นนะ ตรงนี้เรียกว่า ติดไปแล้ว bicuspid valve คือพี่ขอโทษตรงนี้พี่ลืมนะ ตรงนี้ ตรงช่วงเส้นเลือด pulmonary artery ตรงเนี้ย มันก็จะมีลิ้นเหมือนกัน พี่ลืมโทษที ลิ้นตรงนี้ ขอตรงนี้แล้วกัน ดูยากนะพี่โทษที ตรงนี้จะเรียกว่า pulmonary semilunar valve เสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหม มันจะเข้ามายังห้องล่างซ้ายหรือ left ventricle ห้องตรงนี้มีความพิเศษก็คือมันจะมีผนังหนาที่สุดนะ เพราะมันต้องใช้แรงบีบมากเพื่อที่จะส่งเลือดไปทั่วร่างกายนะ โดยตรงนี้ก็จะมีลิ้นเหมือนกัน ลิ้นตรงนี้เรียกมันว่า aortic semilunar valve อ่า ทีนี้เลือดก็ถูกสูบฉีดเข้าไปปุ๊บหรือเข้าสู่เส้นเลือดแดงใหญ่ เส้นเลือดนี้จะมีเป็นเส้นเลือดที่มีความดันสูงสุดนะ เรียกว่า aorta จะมีความดันสูงสุด aorta นี้พอออกมาก็แตกเป็นสองสาย สายหนึ่งก็ออกไปเลี้ยงส่วนแขนกับหัวปุ๊บแล้วลง super superior vena cava นะ ส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ก็ยังยังเรียกว่า aorta อยู่ อันนี้คือไม่เรียกว่า aorta นะ จะเรียกเป็นเส้นอื่นแทน แต่พี่ขอยังไม่สอนเพราะมันลึกเกินไป ตรงนี้เรียก aorta อยู่ ก็จะไปเลี้ยงที่อยู่ส่วนของร่างร่างของร่างกาย กรณีเช่น ตับ ทางเดินอาหาร ไต อะไรพวกนี้น้อง ลงมาเลี้ยงฟึบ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  เดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างปุ๊บปุ๊บทีนี้ พวกเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะพวกนี้เนี่ยพี่จะยังไม่ขอเจาะลึกนะแต่ว่ามันจะมีเส้นเลือดอยู่ หนึ่งเส้นที่น้องต้องรู้ ก็คือเส้นนี้น้อง คือปกติเนี่ย เมื่อเราส่งเส้นเลือดแดงไปเลี้ยงใช่ป่ะมันก็ต้องออกทางเส้นเลือดดำใช่ป่ะแล้วก็ส่งเข้าหัวใจแต่ทีนี้ เมื่อส่งเข้าสู่ทางเดินอาหารเนี่ย แทนที่มันจะ ไปยังรวมยังเส้นเลือดดำทั้งหมดเนี่ย คือนอกจากที่พี่ขีดค่านะคือตรงเนี้ยที่มันจะเป็นอย่างนี้ตามปกติเราก็ไม่ใช้ เราเลือกที่จะส่งไปยังตับแทนตรงนี้เรียกว่า hepatic portal vein คือจะเป็นเส้นเลือดที่ทางเดินอาหารส่งไปยังตับก่อนนะแล้วทางตับเนี่ยก็จะส่งไปยังเออเส้นเลือดดำใหญ่แทน น้องอย่าสับสนนะเพราะอันเนี้ยมันออกข้อสอบบ่อยมาก โดยไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นเส้นเลือดที่มีความ ความผกผันทางน้ำตาลสูงนะ ก็เพราะว่ามันเป็นเส้นเลือดที่รับสารอาหารจาก เอ่อทางเดินอาหารที่ย่อยมานะแล้วส่งไปยังตับทำให้มันมีสารอาหารที่สูงคืออย่างช่วงไหนน้องไม่กินข้าวอย่างเงี้ยระดับน้ำตาลมันก็จะต่ำใช่ป่ะแต่พอน้องกินข้าวระดับน้ำตาลในเส้นเลือดนี้ก็จะสูงเพราะเป็นเส้นเลือดที่แบบส่งโดยตรงอะไรอย่างนี้ อ่ะ